สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อเบิดสุผู้สุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชมบ่ดาวเฮ็ดให้เด็กน้อยติดใจอีกแหละ <laughs> ว้าวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยแล่นลงมาเบิ่ง ปล่อยอยู่เทิงฟ้าผู้โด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 ยได้ยินแต่เสียง บัดลมมาแห้ง มื้อนี้ก็สิมาตึกปลาในน้องพี่น้องเอ้ย ได้บ่ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อฝากเบิ่งฝากชมหน่อยเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ต้นมะม่วงฮะ หวานหัวอาหาร ต้นนั้นก็โพดโพด โอ้คันว่าน้อยก็สิลงมาแล้ว พวมเป็ดบ่ทันมาพุ่นน่ะ เอามึงดู เฮ็ดให้มันตื่นมึงดู อะวังใดนี่พี่น้องเอ้ย ตลาดน้อยตลาดพุ่มพวง
เอาลงไปใกล้ๆกลางหัวกลาง
มันคือมีจีดีแท้เนี่ย
ยับเข้ามาอีกเห็นว่าใกล้ๆ
เด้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 
บาทเดียวจบเด้อ
อืมเถอะมาเลย ตัวใหญ่ๆถาปลานิลกันบ่ เด้เด้ปลานิลมาแล้วเด้นี่ เด้ปลานิลมาแล้ว
เลยบ่
ว้าโถว่ะนี่ <laughs> มาเลือกเอาพี่น้องเอ้ย
อ่า
เต็มมันแฮอะญะเลย
ผมมันเนื้อกันแล้ว แต่ปลาใหญ่
แม่นมาลองเบิ่งนำกัน ได้ปลาใหญ่บ่ ดมดมปลาลุงเอ้ย อาจสิบ่ได้ยินชัดปานใด
ปลาใหญ่
อีแต่ลมบ่ได้ครบ โอ้ยได้แต่ปลาน้อยไปจักปลา โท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  เต็มแฮอาญะเลย เอ๊ะเคลียร์ลงในตัวน้อยนะอ๋อ พี่น้อง ฮะมาเบิ่งไว้ๆนะลูก
มันตายไปได้เลย
มาแช่น้ำไปก่อนให้มาค้ำเบิ่ง
ห่วงปานใดได้นำปักไก่มา
มาแล้วมาเบิ่งแล้ว อืมโถ
อะไรของน่ะ
เอามา
อ้าวของนี่ ความบ่ความยากกูน่ะ
อืม ฮะเบิ่งดู
ไม่เก่งขึ้นเลยเนาะเอาได้เนี่ย
ปลา ปลา
ไปดู
นี่เนาะ
ปลาโดปลาโด
เอาสามตัวก่อน
อืม
เอาเอาไว้ได้
ปอด
อ๋อโถบาทเดียว
ซุปนี่แหละมา
ปลานิลน่ะบ่ได้จักเทื่อ
มันไว
บ่แม่นบ่มีลูกมันบ่นี่ สอง
โอ้บายบายลูก
สาม
พอพอ
มันสิข้าว
ปล่อยเลยบัดนี้
ไปไป ไปไปไป
อย่าว่าได้ทีรักมัน
อืม
บ่รักดอกก็มากับเขา
บ่รักแล้ว ปวดปวด
โอ้ยอย่าไปนะลูก
โอเค
อยากลงมาเบิ่งบ่จัก
มันจะเข่าใน
เอาแล้ว
ได้อยู่ดอกมันจะเขา
เอาแล้ว
จะเป็นออกได้
เอาแล้วแล้วเนี่ยนะ
อืมปลาลูกปลา โอ้ชุมยุงยังน้อยเด้
ปอ มันสิบ่ตายผู้ผู้ปลดแล้ว
ว่ามันก็แช่น้ำไปตี
แช่น้ำนี่ตัวนี้น้อยนี่
เอาแห้ลงแช่ไปมันใกล้
ไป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 
นั่นเด้อมันสิหลุดแล้วนะ
ไปไปไปกินหัวอาหารต่อสู้ มันจะมีอารมณ์กินไหมเนี่ย
<laughs> เพราะอาหารฟิวเขาฟังแล้วบัดนี้ป้า
เอาจากตัวสามบ่ละ
สาม
อ่ะ อืมเขาบอกเขามาไกลซะมันนี่
มันมันหลาบตีมันก็ไล่ไปตี
เด้
คนต้องกินกินไล่ไปทางลุมพุ่น อันนี้แหละเป็นหมูนะเขาเบิ่งมันดำๆเนาะ
อืม ปลาหน่อย ยังหน่อยอยู่
เอาขึ้นมาปล่อยตอนนั้นบ่จักนี่นะ ตอนในน้องน่ะ
เด้อ
ปลาชุ่มปล่อยอย่างนี้กำลังแบบ
เพื่อนไปเป็นหมูไป
ปลาสืออยู่ปากซองมันสิโตใหญ่เนาะ
ปลาลินี่
โตสนิเขาขายโตเลยหาพันบุพี่จ้ะ
เออมันวิตายเลย
อืม
บาทหนึ่งได้บ่เป็นสิบ
หัวกลัว
ไปว่าว่าเป็นชี
ประมาณเศร้า เออเธอพี่น้องเลย โอ้ตัวเล็กตัวตัวน้อยมัน
เบิ่งไม่จะให้ ไม่จะให้เบิ่งยังยังอยู่
อือว้ายเต็มแหอยู่
อ้าวเบิ่งมึงจะจกเด้อ โอ้
ใส่
ย
ใส่มาหามดิ สวัสดีค่ะป้าลุง
มีแต่ขี้มีแต่ขี้ อาสบายดีพี่น้อง
มาหาอยากได้ปลาบ่
อยากเบิ่งอยากเบิ่ง เบิ่งนี่
เบิ่งเปิดให้เบิ่งแน่
แต่ปลาได้สิ ใครให้เบิ่งเลยดิ
อืม
มีแต่ปลาทำกันเลยลูกแม่เดียว เออเออเออขาวขาว
ตัวหาเอามาปล่อยนั่นแหละเอาไว้เนาะ
ข้าวข้าวข้าว
ตัวน้อยตัวใหญ่ อืม
หัวหน้าหัวอาหารลงบ่
น้ำกันยังไหลอยู่จกๆอยู่ทางน่ะ
จวบแล้วเด้อ
จนชิพุ่งท่อเลยพู
มาบ่บ่บ่ลูกมันข้าวบ่ต้องไปมันข้าว
ความมันไหลแห้ง
มันข้าวสิจกบ่นี่ อ่ะ จกจกโลดอ่ะ
อืม
ข้าวคือข้าว
บ่ได้บ่หอยเชอรี่เนาะ
โอ้ ยังคิดเออ น้อยหวานเหรอ
<laughs> เด็กน้อยเขาเมื่อแล้วบ่
ว่าเขาสิเมื่อที่ก็บ่ได้
เขาเรียนเสือกมันไม่ได้มันใจก็ปล่อยไปแล้ว
<laughs> ห้องใส่เขาอีกบ่สู้สิมาเฮ็ดอะไรอีกบ่
ไปห้อง
เขายังมาเวียนเสือกเพิ่นเสือกวาวเพิ่น
ไป
อืม
หอยนะแม่
เจ้าเห็ดจัก
นี่ย่างตัวหนึ่งอันนั้นแม่ออกแล้วแม่
เจ้าเห็ดจักเถื่อแล้วว่ามึงจะบอกว่าจักเถื่อก็จนเมื่อยเลย
อืม
เอามือมาสัมผัสว่ามี
เขาหลักไปเบิด
จะใช้เบาแต่มันลูกกับ มามาคุยจะคุยแล้ว เอาเอาไป
อืม
แม่บอกให้ยกมันข้าวไปเอาไป
เอาวันไปเก็บเอาผักกันเด้อ เด้อท่านมาหน่อยกับแม่ย่านี่
ไม่เกี่ยวกันมันยังปวดเท่าไหร่
อืมแม่นนั่นแหละ
จอก
จังบ่ลอยแขนปานใด
ถึงไว้จังหน่อย
อ้าข้าวโพดเฮาสูงอีหลีเนาะ ตัวสูงก็สูง
หาบัวเขาไปหา
เราหาไปทางใดเด้ ถ้าแล้วจังไปหามัน
ต้องขอพระดอกห้องนี้จอง
อืม
เข้าไปได้เข้าไปได้
จับอยู่ดอกเนาะเบิ่งหมากมันนี่
เออมาคนเป็นผู้ชัดนั่นนี่
นั่นนี่จับอยู่
แต่ว่าสิบ่จับแต่มันหล่นแต่น้อยลูก
เออ คัน ดำเคี้ยวขึ้นปื้อๆแล้วแม่นนั่นน่ะเลยเนาะ
มึงลูกฟัง
เคี้ยวขึ้นน่ะมันมันแม่นจับโลดนะ แต่งก็ใหญ่ไว้เลยเด้
ทางเสียง
โอ้หน่วยใหญ่แล้วมันก็สิบ่ โอ้ยลมอีหลี ลมแท้ลมว่า ลม อยากลงมาหาแม่นะ เก็บผักแตงก่อนปลาลุงเอ้ยนะถุงกับบริถือมาจ้ะ มาสิถือถุงมา สิเอาปลาเมื่อลาบกิน อย่าเข้ามาบ่บ่ห้ามนะ แตง สะอ่อน โอ้หน่วยหน่วยใหญ่ๆนะแห้งโคโลอยู่ โอ้โหทั้งอ่ะ ไว้กินกับ ลาบปลา ปลูกก็พอได้กินนี่แหละ ยังอ่อนๆอยู่ได้นี่ พอมีหมาแก่โอ้มีอยู่ไปจากหมาแก่มัน ว่าสิลื้อถิ่มมื้อใดก็บ่ทันได้มาลื้อซ้ำ ทางเบิ่ง บักทั่วก็กูดจังเขาเพราะว่าลมแน่ ลมแห้ง เมื่อวานนี่หลีไปเลยเคี้ยวขึ้นมาอีกแล้วผักบัวนะ ตัวใดอัน หลีไปแล้วกันข้าวเดียวเท่านั้น มันอัน มันใบป่งใบไว้ผักบัวนี่ในหัวมันนะ หัวยังบ่ทันใหญ่ๆปานใดครับ มัน ยังบ่ทันได้พอน่ะดอก ปีสิมานี่ก็ไข่ บ่ได้ซื้อเขาหัวมัน ก้อยใส่อั่น กระป๋อมเด้เนาะหัวผักบัวนี่ ใส่หมกม่วงกระสอ ก้อยกระป๋อม เมนูยอดฮิต ได้ยินบ่พี่น้องเสียงสโนว่าวว่าดาวปล่อย ผักซี่นะคะ ผักหอมป้อมแล้วก็ความงาม เฮาว่าอยากไว้อั่นเอาในมันโลดซุมนี้ บ่ได้บ่ได้ค่อยอยากเด็ดมันมาเด็ดเอาไปซุมๆนี่ อืมความงาม อยากกับหลานหลานก็บื้นอยากลง ต้นเดียวได้นี่พี่น้องเอ้ยมันแตกขึ้นมาแบบว่า บักหลายนะ พอได้มาใส่ละปลา ปีเอาใบมัน ให้มันปรุงมาใหม่ บ่อึดผักกิน หลายโพดช่วงนี้ ช่วงสิอึดแหน่หวยช่วงนั้น ยามนา ปลูกยาก ก็สิลองปลูกใส่กระถางอั่น ไว้อยู่นี่ ยามนาก็พอบ่ได้ซื้อเขา คันมันสิได้ตามเราคิดไว้ มันก็บ่เหนือความตั้งใจเราดอกนะเฮ็ดหยังก็ได้ คันมันถูกน้ำฝนน่ะมันอยากกูดอยากจังเขาผักอันนี้เพิ่นว่าก็แม่นอีหลีเราลองลองปลูกเบิ่งนะมันกูดอีหลี ผักสลัดความงามเก็บก่อน มื้อนี้ลมแรง เมื่อวานนี่ก็ว่าแรงอยู่ก็บ่เท่ามื้อนี้อีกแหละ มันสิบ่ได้อั่นมันสิลมแต่ช่วง ยามแลงโอ้มันอยากบงมันอยากไปนอนล่ะ บ่ได้รดซ้ำเดะนี่บ่ บางเทื่อน่ะรดอั่นทั้งพื้นมันน่ะอยากแห้งแล้วเดะนะ ตัวใดมันแก่เราก็ไว้ถิ้มให้ปลากิน บงอยากลงเลย ออกมา อือให้มันได้หายใจในตัวอื่น อันนี้ละจิ้มจิ้มกันอยู่ อีกมือสองมือพี่น้องเอ้ย กินปลาเผาเบิ่งดูบัดนะ ความผักนี่ ผักงาม จะเกิดบงนะ อืมดิให้มัน อู้มีหอนหางแตน ไม่แตนไม่แตน ใบอันนี้มันบ่ค่อยบ่ค่อยได้ได้ได้กลิ่นมันได้นี่นะ ตัวมันกูดๆมันจะขมหน่อยหนึ่ง ก็บ่ถึงกับขมแรงดอก งามแท้งามว่า เก็บเมื่อก็กินแหน่บ่แหน่หั้นแหละ เวลารดน้ำแล้วมันสิได้อั่น งามงามงาม แม่ย่ากับหลานไปทางใดล่ะ พอแล้วพี่น้องเอ้ยผักก็ได้เก็บได้ละ เบิ่งท้องฟ้า ครึ้มอันนี้แหละบ่ค่อยแดดปานใด นั่นก็เตรียมสิงามแล้วผักบุ้งก็ได้ กำลังแตกขึ้นมา เราจั่งเอาฝุ่นมาใส่ให้เพิ่นติดคักๆซะก่อน พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม